สำหรับช่วงเพื่อนร่วมเที่ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไป ย้อนไปยังประเทศอินโดนีเซียนะครับผมไปยังเกาะสุมาตราตอนเหนือนะครับเราแวะที่เมืองเบลัสเตอร์กี้เบลัสเตอร์กี้เป็นเมืองที่เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการสัมผัสเรื่องของธรรมชาติภูเขาไฟแล้วก็การเดิน trekking บรรยากาศจะคล้ายๆกับที่ซาปาเนี่ยนะฮะ ดังนั้นท่านผู้ชมเลือกที่จะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยจะต้องหาสถานที่ที่เหมาะกับเราทั้งเบลัสเตอร์กี้กับซาปาจะมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือเรื่องสภาพอากาศจะเป็นอากาศที่ชื้นนะครับแล้วก็อากาศเย็นนะดังนั้นท่านใดที่ เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้อากาศที่มีความชื้นสูงๆเนี่ยก็ต้องเตรียมหยูกยานะครับหรือว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับเมืองทั้งสองแห่งนี้ฮะแต่ใครที่ชอบบรรยากาศแบบโรแมนติกนะครับเช้าๆมีหมอกคลุมทั้งเมืองนะครับบรรยากาศเหมือนกับภาพยนตร์นะครับที่เขาเซตฉากเอาไว้ดูขลังๆหน่อยเนี่ยสองเมืองนี้น่าสนใจ ผมมาที่เบราสเตอร์กี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถสัมผัส วิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆนั่นก็คือไปเดินลุยตลาดโต้รุ่งครับไปดูว่าเขากินอะไรเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวต่อตามนะมาเบราสเตอร์กี้คนที่นี่กินยังไงผมจะพาไปกินอย่างนั้นครับติดตามชมครับ วันนี้ผมพามาดูชีวิตยามค่ำคืนนะครับของชาวอินโดนีเซียนะครับแล้วก็คงเหมือนกับทุกที่ในโลกนะครับที่พอหลังเลิกงานคนก็ออกมาเดินหาอาหารการกิน แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเรามาดูตลาดโต้รุ่งของเมืองเบลาสตากีนะครับซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่อยู่บนเขาสูงนะแล้วก็วัฒนธรรมการกินที่นี่เนี่ยผสมผสานกันนะครับเพราะว่ามีทั้งศาสนาคริสต์และก็ศาสนามุสลิมนะดังนั้นอาหารบางประเภทเนี่ยเราก็สามารถหาทานได้ที่นี่นะครับ ลองมาดู หลายๆอย่างนะครับที่ อาหารอินโดที่โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยก็จะมี ที่คนรู้จักกันเยอะนะครับเช่นสลัดแขกนะฮะที่เขาเรียกว่ากาโดกาโด นะครับซึ่งสลัดแขกเนี่ยจะคล้ายๆของบ้านเราก็คือจะใส่พวกซอสถั่วแต่ของร้านนี่เขาจะทำพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาจะ มีผักนะครับแล้วก็มีพวกเครื่องเทศทั้งหลายเนี่ยยำคลุกเคล้ากันมานะที่นี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าไม่มีช้อนส้อมวางเอาไว้ให้พวกเราได้ทานกันเพราะว่าคนที่นี่เขาจะเตรียมพวกไอ้นี่ฮะ เป็น ถ้วยใส่น้ำ เขาเรียกว่าไม่ให้ถ้วยซุปนะฮะเห็นแล้วเนี่ยวางเอาไว้แต่ละคนเอาไว้ล้างมือ ล้างมือให้สะอาดก่อนเพราะว่าที่นี่จะรับประทานอาหารโดยใช้มือนะฮะ นอกจากกาโดกาโดแล้วนะครับผมว่าน่าสนใจก็คือพวก นาซีโกเร็งเพราะว่านาซีโกเร็งนี่ มีชื่อมากนะครับอาหารฮอลแลนด์เป็นข้าวผัด แต่เขาจะผัดออกแห้งนะครับแล้วก็เหมือนกับข้าวผัดสูตรโบราณของบ้านเราจะใส่เกลือ นะครับขึ้นกับว่าจะใส่เนื้อสัตว์ชนิดไหนก็บอกเขานะฮะ สั่งเอามาให้ลองดูหลายๆอย่างนะครับ อันนี้เป็นปลาทู นะครับของอินโดปลาทูอินโดเนี่ยเหมือนกับปลารังบ้านเรา ตัวจะใหญ่นะครับแล้วก็ เนื้อเนี่ยจะฟูๆนะครับหนาๆ อีกอันนึงนะครับก็คือหมี่โกเร็ง นะหมี่โกเร็งนี่ก็เหมือนกับ ก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับมันมีอีกชนิดหนึ่งที่จะเห็นกันเยอะจะเป็น เหมือนกับเส้นมาม่านะครับเป็น instant noodle เนี่ยแล้วก็ผัดเป็น เส้นหมี่ออกมานะฮะ แต่สิ่งที่ผมว่าคนไทยอาจจะคุ้นปากนิดหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีเครื่องเคียงก็คือพริกเนี่ย นะครับเป็นซอสพริก ซัมบัลนะครับที่เรียกซัมบัล แล้วก็มีพวกน้ำจิ้ม เหมือนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะแต่เขาจะใส่พวกกระเทียมเข้าไปไอ้นี่ก็น่าจะเป็นซอสบาร์บีคิว นะครับเป็นน้ำจิ้มดำๆหน่อย เดี๋ยวเราจะลองมา รับประทานดูนะครับว่า บรรยากาศของอาหารอินโดนีเซียเนี่ยเป็นยังไงบ้างปิดท้ายด้วยซุปนะฮะซุปเนื้อนะครับ อันนี้เป็นซุปเนื้อกลิ่นหอมนะครับน่าทานฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองทานกันเลยนะครับ อ่ะลงมือเลย ผมชิมสลัดก่อนละ ผมขอช้อนเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่า เราทานกันหลายคนเผื่อบางทีเรายังไม่คุ้นเคยธรรมเนียมนี้นะฮะจะได้ใช้ช้อนกันได้ สลัดอร่อย เหมือนข้าวผัดที่ขายบนรถไฟเลย
ใช่ครับใช่ ถ้าใส่ผักคะน้าเข้าไปก็จะเหมือนข้าวผัดบ้านเรา
เหมือนข้าวบ้านเราเลยนะ ตอนมานั่งครั้งแรกนะครับเขาเสิร์ฟออเดิร์ฟให้ก็คือ แท่งอย่างเงี้ยฮะ แต่ท่านผู้ชมครับมันไม่น่าเชื่อนะพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันคือหอยลายเผ็ดของบ้านเราฮะ เรียกว่าทานไม่เรียกน้ำย่อยนะครับแล้วก็อีกจานหนึ่งเนี่ยไอ้นี่คล้ายๆกับปูจ๋า มาให้ทานเล่นๆก่อนจานหลักจะมานะฮะ
Disulam sari saratu jubah, jubah diguntiang de anak raja, ondeh kanduang oi, ondeh sana oi. Di dalam tari kami menyembah sambah bahiriang nanjo carano, ondeh kanduang oi, ondeh sana oi. Yo, tuangku basah basah batuah, kanduang himpunan puji tumpuan sambah, jaweklah salam sarato sambah, sambah nan datang yu dari bawah, adai de kami alek mananti. Cabiaklah siriah gatoklah pinang, nak sanang hati alek mananti, ondeh kanduang oi, ondeh sana oi.
รสชาติสำหรับลิ้นของคนไทยเนี่ยผมว่าเรา รับประทานได้เลยครับรสชาติจะค่อนข้างคุ้นเคยไปทางคล้ายๆกับอาหารใต้ของเราจะมีพวกเครื่องเทศนะครับแล้วก็ รสค่อนข้างออกรสจัด แล้วก็บรรยากาศของการทานเนี่ยอาหารวัตถุดิบทั้งหลายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อินโดนีเซียมีเยอะมากก็คืออาหารทะเลนะครับเพราะว่าเกาะแก่งอะไรทั้งหลายเนี่ยหรือว่าชาวประมงเขายังจับปลาไม่เก่งเท่ากับชาวประมงไทยก็ได้ดังนั้นเราจะเห็นปลาหลากหลายมากแต่ที่เห็นนิยมกันบริโภคมากๆในตลาดเนี่ยจะเป็นพวกปลาทูครับปลาทูเขาตัวค่อนข้างใหญ่ ท่านผู้ชมครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันสะท้อนถึงวัฒนธรรมนั่นก็คือวิธีการรับประทานอาหารเขาใช้วิธีใช้มือนะฮะที่บ้านเราเรียกกันว่าเปิบข้าวนะฮะเราจะมีคำเก่าๆเช่นเปิบข้าวทุกคาคำนะฮะสมัยก่อนเราก็ใช้มืออย่างนี้ฮะตอนหลังมาวัฒนธรรมของเราเนี่ยรับจากตะวันตกอะไรเข้ามาบ้างเรานั่งโต๊ะทานนะครับใช้ช้อนส้อมนะฮะ บางครั้งนี่หลายคนมาแล้วมามองว่าการที่ทานแบบเปิดข้าว ใช้มือทานเนี่ย มันล้าหลังจริงๆแล้วไม่ใช่อะครับก็ขึ้นกับว่าสังคมไหนนะครับรับวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ดัดแปลงเป็นแบบใหม่ก็ถนัดยังไงก็ทานอย่างนั้นแต่อย่าไปมองเขาว่าล้าหลัง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ นักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางนะครับเมื่อเราไปถึงตรงนั้นเนี่ยเขาทานยังไงทานแบบเขา มันได้รสชาติอีกอย่างหนึ่งครับ